นี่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 เห็นไหมนี่โอ้โหนี่ปลาช่อนนะชัดเจน เห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากๆนี่นี่ ตัวนี้ขนาดประมาณสักโลหนึ่งนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาพาลูกเขาเลื้อยไปเนี่ย เนี่ยวันนี้ ได้เห็น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห มาอีกแล้วฮะลูกคลอก ดูกันใกล้ๆว่า จะเจอแม่มันไหม ถือว่าคอกชุดใหญ่เลยเนี่ย เป็น คอกปลาช่อนฮะ คอกใหญ่มากๆ ดูนะ โอ้โหดูฮะดู คอกชุดนี้ก็คิดว่าหลายพันตัว เพราะแม่เขาตัวใหญ่ฮะ เจอแล้วเคยเจอ นี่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 เห็นไหมนี่โอ้โหนี่ปลาช่อนนะชัดเจน เห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากๆนี่นี่ ตัวนี้ขนาดประมาณสักโลหนึ่งนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาพาลูกเขาเลื้อยไปเนี่ย เนี่ยวันนี้ ได้เห็นชัดเจนเลยฮะ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ยปลาช่อนฮะปลาช่อน ชะโดจะตัวลายนะ โน่น เออ มีปลาแรดอยู่รอบๆเออนึกถึงว่าตอนแรกเอ๊ะมันคอกปลาแรดหรือเปล่า อืม มีปลาแรดมา เหมือนกับ พึ่งพาอาศัยกันหรือเปล่านะ หรือว่ามีลูกปลาแรดแบบมาแจมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะนะ ใครที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ลอง วิเคราะห์หรือคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยว่า มันร่วมแจมกันด้วยหรือเปล่านั่นนะฮะนั่นคือ โอ้โหไม่ใช่ปลาแรดนะปลาช่อนจริงๆเออปลาช่อนนะปลาช่อนนะ อ่า น้าเล็กมองเล็กมองไกลๆคิดว่าปลาปลาแรด นี่ปลาช่อนฮะ โอเคกระจ่างนะครับเนี่ย นี่คือการเรียนรู้เราแบบ แบบ เรียลไทม์เลยฮะน้าเล็กก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะเราก็ศึกษาไปด้วยดูไปด้วย ดูนะ ไปโดนอะไรไปเจออะไรเข้า ทำไมถึง อ๋อตรงนี้ โน่นนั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 ่นเห็นไหม ตรงนี้จะมีปลาช่อนเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะเป็นถิ่นของเขา เป็นปลาช่อนวัยรุ่นอยู่ตัวหนึ่ง อาจจะโดนไล่ เพราะตัวเขา เล็กกำลังหนุ่มๆนะ เจอคอกปลาช่อนชุดใหญ่ที่มีพ่อแม่ใหญ่มากๆเงี้ยคงต้องเพ่นนะ ก็ เป็นวิถีของ คอกปลาช่อนนะในธรรมชาติ อะไรก็มีให้ชมมีให้เรียนรู้กันไปนะ โอ้ยนั่นนั่นเห็นไหม มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว นี่นี่นี่ ว้าว เนี่ยตัวใหญ่มากๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็คง เหมือนกับลาดตระเวน ดูความเรียบร้อย ไม่ให้มี โอ้นี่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  นี่ ชัดเจนไหมฮะว่าใหญ่ไหม เนี่ยใครตกได้ตัวขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โห อิ่มกันทั้งบ้านละฮะนะ นะไปแล้ว นี่ อ๋อ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ